หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านรับส่ง skin และแชมเปี้ยน ขอแนะนำ Over Top Up รับส่ง skin และแชมเปี้ยนกับราคาที่โคตรถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ add เพื่อน โอนเงิน รอรับ skin และแชมเปี้ยนได้เลย สนใจติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ แล้ววันนี้นะครับก็มาดึกหน่อยนะฮะพอดีว่าเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะฮะวันไหนเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปไม่นอนไม่หลับนะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะฮะไม่ว่าจะกิจกรรมเล็กกิจกรรมใหญ่การอัปเดตเกมต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับเพื่อที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับทราบแล้วก็ได้ทำก่อนใคร นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่มีในตัวเกมนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดตามแฟนเพจเขาเนี่ยนะครับจะไม่รู้เลยว่ามันมีกิจกรรมนี้อยู่นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้แจกเยอะสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้แจกแชมเปี้ยนฟรีนะครับไม่ได้แจก skin ฟรีนะครับแต่ว่าแจกเป็น emote กับไอคอนรูปไอคอนนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่า Battle of Baron นะฮะ ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดกันนะครับก็ต้องขอย้ำเพื่อนๆก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 10 ธันวาคมนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะฮะใครพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องไปทำใน channel ของเขาเท่านั้นนะครับช่อง YouTube Official ของเขาเนี่ยนะครับเขาจะมีการไลฟ์สดนะครับซึ่งเราจะต้องไปร่วมกิจกรรมในนั้นวิธีทำกิจกรรมเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะฮะก็คือว่าวันที่ 10 พรุ่งนี้ตอน 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับก็คือจะมีการรวมตัวจากผู้คนทั่วโลกนะครับในช่องไลฟ์สดของเขาเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันตี Baron นะฮะโดยการพิมพ์ในช่องแชทนะฮะ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับสามารถที่จะเข้าไปกดติดตามได้นะที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลยนะฮะตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับเขาจะเริ่มถ่ายทอดสดก็ตอน 4:55 นะครับใครที่กลัวลืมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนตรงนี้ได้นะสำหรับวิธีการทำกิจกรรมเนี่ยนะครับก็เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมในช่องแชทไลฟ์สดของเขาเนี่ยนะครับก็คือว่า พรุ่งนี้เขาจะมีการไลฟ์วิดีโอที่เกี่ยวกับตัว Baron เนี่ยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขา จะไลฟ์สดยังไงนะกิจกรรมเนี้ยผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะเพิ่งเคยเห็นไลออทัมนี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับก็คือว่าจะต้องเข้ามาในช่องไลฟ์สดนี้นะครับก็คือจะต้องมาโจมตีเจ้าตัว Baron นี้นะครับโดยการกดแป้นพิมพ์นะฮะเลข1เลข2เลข3เลข4นี่แหละนะฮะเพื่อให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไล่ smite หรือว่า skill อื่นๆได้เพื่อที่จะตี Baron นะฮะแล้วพอเราไล่ smite ใส่ Baron เนี่ยนะครับ Baron เนี่ยมันก็จะมีการตอบสนองด้วยนะครับซึ่งระบบตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาทำยังไงนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะตีคนเดียวได้นะครับ เราจะต้องช่วยกันกับเพื่อนคนอื่นๆในแชทด้วย ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการกดตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะไล่ skill หรือว่าไล่ smite ใส่ Baron น่าจะประมาณนี้นะผมว่าเพราะเราทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีกันพิมพ์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขไหนเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ ตัวเลขนั้นเนี่ยก็จะถูกใช้งาน อย่างเช่นในรูปเนี่ยก็คือจะต้องพิมพ์เลข1ใช่ไหมนะครับ พอพิมพ์เลข1มาเยอะๆเนี่ยนะครับ smite อันเนี้ยมันก็จะถูกใช้งานนะครับไปโจมตี Baron นะ น่าจะประมาณนี้นะผมว่านะ รายละเอียดเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดออกมามากนักนะครับ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมามากนัก ประมาณว่าช่วยกันโหวตอะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะพิมพ์แบบรัวๆอย่างเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าเราจะต้องดูจังหวะด้วยนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการโจมตี คือเดี๋ยวในแชทเนี่ยเขาน่าจะมีบอกนะ อย่างเช่น smite ฝั่งขวาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นวงแหวนสีเหลืองๆเนี่ยที่มันกำลัง วนรอบตัวเขาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น smite เหมือนที่มันแบบเสริมโบนัสความเสียหายเข้าไปด้วยไอ้วงสีเหลืองเนี่ยมันก็จะคอยลดไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็คือเราจะต้องช่วยกันโหวตให้ได้นะครับ ก่อนที่มันจะหมดเวลานะ ถ้าเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยไอ้ smite ที่มันบวกโบนัสความเสียหายอันนี้มันก็จะหมดไปนะฮะเราก็จะอดได้ไอ้ที่มันบวกโบนัส damage ตี Baron ตรงนี้กันนะฮะ นอกจาก smite แล้วนะครับยังมีการโหวตเลขด้วยนะครับน่าจะเลข5ป่ะนะครับเพื่อเป็นการอัญเชิญแชมเปี้ยนมาช่วยเราตีนะฮะและเราเนี่ยนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันกดด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยพอเวลามันหมดเนี่ยเราจะไม่ได้อัญเชิญแชมเปี้ยนตรงนี้กันนะฮะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับรายละเอียดกิจกรรมคร่าวๆนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ระบุรายละเอียดอะไรออกมามากมายเลยนะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรางวัลกันบ้างนะฮะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้ และนี่ก็คือของรางวัลนะครับที่เราจะได้นะในกิจกรรมนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ emote แล้วก็ไอคอนนะฮะซึ่งน่าจะเป็น limited นะเพราะว่าซึ่งเขาได้ระบุว่าเมื่อโค่น Baron ได้แล้วผู้เข้าร่วม Open Beta ทุกคนจะปลดล็อก emote แล้วก็ไอคอนพิเศษเฉพาะในปี 2021 เท่านั้นนะฮะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าแม่งน่าจะได้กันทุกคนนั่นแหละนะครับไม่ได้แจกแค่เฉพาะคนที่ร่วมกิจกรรมหรอกนะครับผมว่าน่าจะได้ทุกคนนั่นแหละนะฮะก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยแจกเยอะสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ถือว่าได้ให้เราเนี่ยนะครับร่วมกิจกรรมกันเนาะนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะตอนนี้ง่วงนอนมากเหนื่อยมากนะฮะปากนี่ร่วนหมดแล้วนะครับโอเคนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องเรานะสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับอัปเดต patch อัปเดตต่างๆนานาเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะก็ฝากด้วยแล้วกันโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ